ถึงเวลาท้าทายสมอง 3 ทางลัดความโชคดีความรุ่งเรืองในชีวิต ก็คือ ปกติอาชีพพี่โอเวลาออกแบบบ้านพี่โอก็ต้องวางแปลน วางเฟอร์นิเจอร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแบบนั้นนะแต่ถ้าเกิดมา จะมาวางแผนชีวิต เราก็ควรจะรู้ว่า สมองเนี่ยเอาเข้าเรื่องเลยแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูภาพนี้ วาดแล้วก็พอดีใช้กล้องหน้านะ ก็เลยพยายามเขียนตัวอักษรกลับหลังนิดนึง อันนี้มันจะเป็นภาพของสมอง3ชั้นนะเพื่อนๆ ด้านในสุดเขาเรียก brain stem แล้วก็ ไอ้ตรง brain stem นั่นคือก้านสมองนะเพื่อนๆ ดูจากภาพนะตามให้ทันนะ brain stem นี่ มันอยู่ลึกที่สุดนะเพื่อนๆ แล้วก็ควบคุมยากที่สุด แต่ว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันจะปรับอุณหภูมิร่างกาย หดกระเพาะเพื่อย่อยอาหาร มันทำงานร่วมกับ ไอ้ตัว สมองชั้นในที่เรียกว่า reptilian หรือ เขาแปลว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะ เจ้าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย คือทำไมถึงเรียกว่าสัตว์เลื้อยคลาน reptilian เนี่ย เพราะว่า สัตว์เลื้อยคลานน่ะ เคลื่อนไหวตัวด้วยสมองส่วนนี้ เหมือนมนุษย์เลย สมองส่วนนี้ทำหน้าที่ ความหิวขับถ่าย ความง่วง รักษาพลังงาน ถัดออกมาชั้นนอกนะ ที่เห็นเนี่ยนะ ก่อนที่จะไปถึงชั้นนอกมันจะมีสมองส่วนกลางนะเพื่อนๆดูจากภาพนะ ลิมบิก สมองส่วนกลางทำงานเกี่ยวกับอารมณ์เอาตัวรอด สืบพันธุ์ ไม่ว่าเราจะโกรธจะกลัวความทรงจำฝังใจป้องกันตัวเองหรือความต้องการทางเพศเนี่ย เราใช้สมองส่วนนี้ส่วนกลางเนี่ย ลิมบิกเนี่ยควบคุม ส่วนชั้นนอกที่สุดจากภาพสเก็ตเนี่ยนะ นีโอคอร์เทกซ์เป็นสมองชั้นนอกที่สุด สมองชั้นนอกเนี่ย เราคิดโดยใช้เหตุผลจินตนาการวางแผนรับยับยั้งชั่งใจ สติความตื่นรู้กับปัญญาอยู่ในสมองส่วนนอกสุด แล้วถามว่า เกี่ยวอะไรจะมาเล่าอะไรเกี่ยวกับสมองไม่นะ ไม่ได้ว่าจะไปเล่าอะไรเกี่ยวกับสมอง แต่ว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องท้าทายสมองของเรา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการตัดสินใจอะไรของเราเนี่ย มันเกิดจากอารมณ์และอารมณ์เนี่ยมันอยู่สมอง ส่วนกลางก็คือลิมบิก สมองส่วนกลางลิมบิก คือ ยิ่งสมองชั้นในสุดเท่าไหร่นะ เราจะควบคุมมันได้ยาก อย่างตัวที่แกนสมองก้านสมองที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย กับตัว reptilian เนี่ยนะ มันคือเกี่ยวกับการย่อยอาหาร หดกระเพาะอาหาร หายใจปรับอุณหภูมิร่างกาย สิ่งพวกนี้สมองส่วนเนี้ย ดูแลเขาอยู่แล้วเราจะเล่าอะไรเกี่ยวกับสมองพี่โอไม่ได้เป็นหมอรักษาสมองหรือผ่าตัดสมองนะ แต่เชื่อไหมว่าอีหัวกลมๆของเราที่ตั้งอยู่บนหัวไหล่เราเนี่ย มันสามารถกำหนดอนาคตเราได้เลยตอนแรกพี่โอก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้นะก็ไม่ได้รู้นะ หลังๆเราอ่านหนังสือจิตวิทยามากขึ้นแล้วลองเอามาใช้กับตัวเองมากขึ้นจึงรู้ได้ว่า บางครั้งเนี่ย อารมณ์มักอยู่เหนือเหตุผลเสมอ อารมณ์มันอยู่ตรงไหนรู้ป่ะเพื่อนๆมันอยู่ที่ลิมบิกก็คือสมองส่วนกลาง การเอาตัวรอดความโกรธความกลัวความฝังใจการปกป้องตัวเองความต้องการทางเพศเนี่ยมันอยู่สมองส่วนกลาง ก็คือ สมองส่วนกลางควบคุมได้ยากถูกป่ะส่วนในสุดยิ่งควบคุมได้ยากใหญ่เลยดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรา ติดนิสัยอะไรบางอย่างหรือเราอยากจะลดความอ้วนนะยกตัวอย่างว่าเราอยากจะลดความอ้วน เราอยากจะลดความอ้วนแบบว่าสมมุติเราน้ำหนัก80ยกตัวอย่างนะเราอยากจะให้น้ำหนักเนี่ยไม่เกินไปถึง80แค่น้ำหนัก60 50อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้สุขภาพเราดี แต่ทำไมเราทำไม่ได้สักทีเราตั้งใจทีไรแล้วมันไม่ได้อ่ะ ไปอด จะไปกินอะไรอ่ะใช้วิธีการไปเรียนกับครูกับโค้ช ท่านไหนก็แล้วแต่ที่จะลดความอ้วนแต่ทำไมมันทำไม่ได้และทำไมบางคนทำได้ เพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่าสมองส่วนกลางโครงสร้างของมันเนี่ย มันควบคุมยากไง สมองส่วนนอก สุดนีโอคอร์เทกซ์มันเป็นการยับยั้งชั่งใจมีสติตื่นรู้ปัญญาการใช้เหตุผลอันนั้นอ่ะมันอยู่ส่วนนอกไงแต่ไออารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันอยู่ส่วนกลางมันเลยควบคุมยากนิดนึงมันเลยทำให้เราบางครั้งเนี่ย เราตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างแล้วมันไม่ได้แล้วเราจะทำให้มันได้ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อนะ คือ นิสัยอะไรบางอย่างที่เราอยากจะลดละเลิกที่มันทำไม่ได้อะเพราะว่ามันอยู่ในสมองส่วนกลาง ซึ่งสมองส่วนกลาง และสมองส่วนในสุดในลึกสุด และสมองส่วนนอกมันสัมพันธ์กัน แล้วถามว่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไง ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วจะทำยังไงอ่ะ ก็มันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะสมองมันถูกสร้างมาให้เป็นแบบนั้นอ่ะ คือ สมองมันถูกสร้างมา ตามวิวัฒนาการของมันตั้งแต่ยุคโบราณและจนถึงตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นอ่ะแต่ทางลัดที่วันนี้พี่โอจะมาให้นะ เรื่องสมอง มันควบคุมจิตเรากายของเราเนี่ย เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันเลยไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ จากการที่เราพี่โอทำกับตัวเอง เพื่อนๆนึกภาพตามนะ วันนี้เราอาจจะเป็นเนื้อหาสาระนิดนึงแล้วพี่โอก็ต้องใช้สมาธิขั้นสูงนะในการเล่าเรื่อง เพราะว่า มันละเอียดอ่อนและต้องทำความเข้าใจ คือสังเกตมาเวลาที่เราไปห้างนะ ห้างสรรพสินค้า อาจจะไม่ได้ทักเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะลองฟังดู เราไปห้างสรรพสินค้า เราตั้งใจจะไปซื้อ cotton bud เราเดินเข้าไปที่ห้าง ตั้งใจจะไปซื้อ cotton bud แต่ปรากฏว่า เรา เด๋อด่ายกอันนี้จากประสบการณ์ตัวเองนะ จะไปซื้อ cotton bud แค่อย่างเดียว แวะซูเปอร์ เข้าไปปุ๊บระหว่างที่เดินไปถึงซูเปอร์ เราได้ผ่านจอดรถชั้น3ในเซ็นทรัล เราก็ผ่าน ร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชานม เราก็แวะซื้อ ระหว่างคิดจะไปซื้อแค่ cotton bud อย่างเดียวนะ ผ่านชานม กินซะหน่อย อยากกินพอดี โดยที่ไม่ได้คิดว่าน้ำตาลเยอะน้อย กินก่อน เพราะอะไร อารมณ์ อารมณ์ อารมณ์มันอยู่สมองส่วนกลาง คือลิมบิกที่พี่โอพูดถึง เดินไปสักนิดหน่อย เดินดาเข้าไปแผนก เดินผ่านห้างพอดีจอดรถฝั่งห้าง เดินผ่านเข้าไป ตายจ้า ตายแล้ว นาฬิกาเซลลดราคา ฉันต้องแวะนิดนึงดูเล่นๆขำๆ ไม่ได้คิดจะซื้อหรอก เดินไปเดินมา คุยกับเขาคุยไปคุยมา ซื้อด้วยอารมณ์ เดี๋ยวนั้นเลย ใช้ตังค์วันนั้น เกิน budget ที่เราควรจะวางแผน มัน เชื่อว่าเพื่อนๆในที่นี้อาจจะเคยเจอเหตุการณ์นี้แบบพี่โอ แล้วก็เคยเจอเหตุการณ์หลายๆอย่าง เดินผ่านเคยเจอมาบางครั้งแบบ เขาเรียกว่าไงเซลล์เดินมาตามมุมต่างๆของห้าง เพื่อที่จะมา สวัสดีค่ะ มีประกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ มี คอร์สทำหน้าหรือยังคะ เคยเจอมาเพื่อนๆเคยเจอมาตามห้างอ่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบมีอดีตนั้นๆหรือยังคะ แล้วบางครั้งเนี่ย เราเข้าไปเนี่ย เราไม่ได้คิดอะไรเลยไง เราก็ไม่มีประสบการณ์พอเราไปคุยเหมือนโดนแตะน้ำมนต์แป๊บเดียวเราเสียตังค์แล้วอะ เป็นสมาชิกอะไรที่มันไม่คิดว่าจะได้ใช้ อย่าลืมนะ ไปซื้อแค่คัตบัตรอย่างเดียว เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรป่ะ ที่เราลืมไปตามตรงนั้น สติ เวลานั้น สติไม่ได้อยู่กับตัวอย่าง เต็มที่ การตัดสินใจ ด้วยความเป็นใจคนใจดี ซื้อง่าย ขายคล่อง ก็ เผลอผายไป ก็ จ่ายเงินไป โดยที่ ไม่ได้อยู่ใน list ในการใช้จ่ายเนี่ย เป็นเรื่องที่ จะทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพทางการเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆแล้วเกี่ยวอะไร แล้ววันนี้จะมาแบ่งปันอะไรอ่ะแล้วสมองสามชั้นเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรา เพื่อนๆเอาทางลัดไปเลยนะไม่ให้ยาว อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ว่าเกิดกับตัวเอง การตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างเช่นบางครั้งเราตัดสินใจว่า เราตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือเปล่า ให้กลับมาถามตัวเองนะถ้ามันยังคิดในสถานการณ์ที่อยู่กับปัญหามันคิดไม่ออกให้กลับมานั่งตั้งสติก่อน วิธีการง่ายๆเลยนะข้อแรก การนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเพื่อฝึกสติ ทางลัดเพื่อที่ไปสู่ความโชคดีความรุ่งเรืองในชีวิตนะมันเกิด จากสิ่งที่เราต้องตั้งใจทำนะ เพราะเรารู้โครงสร้างสมองมันเป็นแบบนี้ มันทำไอ้สมองของอารมณ์มันอยู่ส่วนกลางมันควบคุมยากเนี่ย แต่ไอ้สมองส่วนนอกสุดเนี่ยมันคือ นีโอคอร์เทกซ์เนี่ย มันเป็นเกี่ยวกับการวางแผนการยับยั้งชั่งใจมีสติตื่นรู้มีปัญญาจินตนาการใช้เหตุผลในการที่จะตัดสินใจ ทำอะไรลงไปเนี่ยมันอยู่สมองส่วนนอก แล้วพอไอ้สมองส่วนในลึกสุดมันมีอำนาจมากกว่าสมองส่วนนอกเนี่ย มันเป็นโครงสร้าง ที่มันถูกสร้างมาเป็นแบบนั้นวิธีการแก้นะก็คือต้องรู้เท่าทันสมอง รู้เท่าทันยังไง ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรลงไปเนี่ยให้กลับมาตั้งสติก่อนแล้วสติมันจะมาจากไหนก็ข้อที่หนึ่งไง การที่จะฝึกสตินะก็คือต้องเจริญสติก็คือเจริญสมาธิเจริญสติโดยการนั่ง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆการนั่งสมาธิเนี่ย meditation เนี่ย มันเป็นสากลนะเพื่อนๆเราไม่จำกัดนะว่าเราจะต้องอยู่ศาสนาใดเราทำไม่ได้เราเป็นคริสต์ทำไม่ได้ไม่ใช่ การที่เราหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆอ่ะทุกคนสามารถทำได้ ในลมหายใจนั้นน่ะ ไม่ได้ มีอะไรมากเลยให้รู้ตัวว่าฉันกำลังนั่งหายใจอยู่เอาสติมาอยู่กับปัจจุบันขณะ การฝึกสติคือ การทำสมาธิการนั่งหายใจเพื่อนบางคนอาจจะ ฝึกสติด้วยการที่ไปเล่นโยคะก็ได้เพราะการเล่นโยคะมันฝึกทั้งใจทั้งลมหายใจนะ แต่การทำสมาธิจดจ่ออยู่กับอะไรบางอย่างเนี่ยคือการอ่านหนังสือการอธิษฐานพระเจ้าหรือนั่งละหมาดอันนั้นการทำสมาธินะคนละอันกันนะนี่กำลังจะพูดถึงการนั่งสมาธิ หรือการเล่นโยคะ เพื่อฝึกสติ สมาธิกับสติ คนละอันนะสมาธิคือการจดจ่อทำอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นเรานั่งดูหนังเนี่ยตาเนี่ยหรือเราเล่นเกมเนี่ยเราสติอยู่ตรงนั้นไอ้สมาธิอยู่ตรงนั้นตลอดไม่วอกแวกไปไหนใครมาชวนกินข้าวฉันไม่ไปฉันจะเล่นเกม นั่นคือสมาธิ แต่สติเนี่ยคือการนั่งสมาธิเอ้ยการนั่งสมาธิ สูดหายใจลมเข้าออกอ่ะ ทีนี้ นั่งสมาธิแล้วมันจะได้อะไร นั่งสมาธิมันจะเกิดสติรู้ตัวทั่วพร้อม พอเรามีสติหรือเวลาเราโกรธคนขับรถปาดหน้าจึ๊บ โมโหต้องขับปาดมัน เราควบคุมมันไม่ได้เพราะอะไรอารมณ์มันอยู่สมองส่วนกลางเราเผลอตัว เพราะอะไรเพราะว่าเราเคยทำแบบนั้นมาก่อนไงแล้วพอเราโมโหแล้วปุ๊บปั๊บเราเคยขับปาดหน้าเขากลับอยู่ดีๆถ้าเราไม่เคยทำนะ มันจะไม่เกิดแบบนั้นแน่นอนเราจะไม่กล้าไปขับปาดหน้าเขากลับ แต่ที่เราทำขับปาดหน้าเขากลับ เพราะอารมณ์มันอยู่ตรงสมองส่วนกลางแล้วเราอ่ะเคยฝึกซ้อมการขับปาดหน้าโดยผ่านสมองส่วนนอก ก็คือ เราเคยทำมาก่อนเราก็เลยทำซ้ำไง ส่วนข้อที่สอง ที่จะให้เราเกิดทางลัดของความโชคดีพอเราฝึกนั่งสมาธิมีสติแล้วเนี่ย เราจะไม่พลาดสิ่งดีที่อยู่ตรงหน้าข้อหนึ่งก่อนเราจะไม่พลาดสิ่งดีที่อยู่ตรงหน้าไม่พลาดอะไร เหตุการณ์ดีๆเข้ามา เราจะไม่พลาด ไลฟ์ดีๆเข้ามาเราจะไม่พลาดที่จะหยุดฟังนิดนึง หัวข้อดีๆเข้ามา หรือเรื่องราวดีๆเข้ามาเพื่อนๆดีๆเข้ามาหรืออะไรดีๆเข้ามาถ้าเรามีสติเราจะตัดสินใจได้ดีขึ้น ข้อที่สอง ที่จะแบ่งปันก็คือเสนอแนะตัวเอง เสนอแนะตัวเองในที่นี้หมายถึงการ เขียนก็ได้นะถ้าเป็นสายเขียน เขียนในสิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องสุขภาพ ถ้าไม่ใช่สายเขียนนะเป็นสายจินตนาการนี่จะดีมาก เพราะอะไรเพราะว่าการจินตนาการเห็นภาพสามมิติเนี่ย มันจะเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึก หลายๆคนหลายๆโค้ชที่เขาพูดถึงจิตสำนึกจิตใต้สำนึกที่เพื่อนๆเคยได้ยินได้ฟังมาก่อนอ่ะ มันมีจริง และไอ้จิตใต้สำนึกเนี่ยนะ พี่โอไปค้นมาละ มันอยู่ในสมองของลิมบิก คือสมองชั้นกลางส่วนกลางของเรา ส่วนกลางเนี่ย เขาเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึก และจิตใต้สำนึกจะทำงานตอนที่เราเคลิ้มและครึ่งหลับครึ่งตื่น บางคนที่นั่งสมาธินานๆจะอยู่ในช่วงมิติครึ่งหลับครึ่งตื่นนะทางสายพุทธเขาจะเรียกภวังคจิตนั่นแหละ ครึ่งหลับครึ่งตื่นและตอนนั้นเนี่ยจะเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึก ในคลื่นของ เทต้านะ ก่อนที่ไปเทต้ามันจะอัลฟาก่อนอัลฟานี่คือสงบสติอารมณ์ นั่งสมาธิอยู่ในคลื่นอัลฟาถูกไหมพอใกล้จะหลับลึกลงไปพอมันจะวืดลึกลงไปมันจะเป็น สมองในคลื่นเทต้าละ เทต้าเนี่ยแหละมันจะเป็นการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของสมองชั้นกลางส่วนกลางของเรา การจินตนาการเห็นเป็นภาพสามมิติหรือการเขียน เสนอแนะตัวเองเราอยาก จะ มีอะไรจินตนาการถึงภาพความสำเร็จ ที่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนอย่าเพิ่งไปคิดว่าเรา จะต้อง อะไรให้กับตัวเองแบบไหนอยากจะให้นึกถึง เราจะเป็นคนแบบไหนยังไง แล้วเราจะทำให้อะไรให้กับคนในครอบครัวองค์กรสังคมหรือโลกใบนี้ เพราะการจินตนาการหรือเสนอแนะตัวเองในด้านนั้นเนี่ยโลกจะตอบแทนคุณ ถามว่าทำไมโลกถึงจะตอบแทนคุณเพราะคุณน่ะ กำลังปลูก จิตใต้สำนึกโดยคุณกำลังโปรแกรมจิตสำนึกลงไปในจิตใต้สำนึก เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับคนในครอบครัวก่อนองค์กรสังคมและโลกใบนี้ แล้วจักรวาลหรือพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่เพื่อนๆเชื่อถือกันเนี่ยมันเป็นกฎธรรมชาติของโลกเขาจะตอบแทนมาให้เพื่อนๆได้เห็นได้จับต้องมันในชีวิตจริง พี่โอกล้าพูดได้เลย ขอบคุณคุณเปียนุชบางสลันทิพย์ที่กำลังรับชมอยู่แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูย้อนหลังอะ เนื้อหาในวันนี้ มันค่อนข้างจะ อธิบาย ยาวนิดนึง เพราะว่าก่อนที่เราจะไป หนทาง ที่ทำเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จเราต้องรู้โครงสร้างของไอ้หัวกะโหลกของเราในนี้ก่อนว่ามันแบ่งเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวใครมาทีหลังไปฟังย้อนนะ สมองเราเนี่ย แบ่งออกเป็นสามชั้นนะที่บอกไป ชั้นในสุดเนี่ย การใกล้ๆกับก้านสมอง brain stem เนี่ยหรือ reptilian เนี่ย คือชั้นในสุดเป็นพวกเกี่ยวกับกระเพาะอาหารการหายใจ ย่อยอาหารปรับอุณหภูมิในร่างกายเราจะควบคุมไม่ได้เลย และตรงกลางก็คือลิมบิกนี่ทวนนะลิมบิกสมองส่วนกลางที่เราสื่อสารกับจิตใต้สำนึกนี่แหละพวกนี้จะเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดสืบพันธุ์ความโกรธความกลัวความทรงจำฝังใจการปกป้องความต้องการทางเพศมันอยู่ตรงนั้นหมด แล้วสมองส่วนนอกสุดนี่คือนีโอคอร์เทกซ์ เป็นการวางแผนยับยั้งสติตื่นรู้ปัญญา ถ้าเราอะ โปรแกรมสมองสร้างเส้นใยสมองส่วนนอก ให้แข็งแรงเหมือนเราเอาสมองส่วนนอกเนี่ยเข้าโรงยิม การเข้าโรงยิมก็คือการนั่งสมาธินั่นแหละเพื่อให้เราสมองเราปลอดโปร่งไม่ต้อง รับข้อมูลมากเป็นการชาร์จแบตเวลาเราคอมพิวเตอร์เรา hang เรายังกด restart เลยถูกป่ะสมองก็ต้องมีการ restart นะโดยการที่นั่งหายใจเข้าออกลึกๆไม่ต้องคิดอะไรเลยอะ ถ้ามันจะคิดไปข้างนอกก็ไม่ได้ห้ามนะคิดได้นะก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันขณะลมหายใจนะ เราหายใจออกนะพุงมันป่องนะหายใจเข้าพุงมันแฟบนะฝึกอะไรอย่างเงี้ย หรือจะโยคะก็ได้ อ่ะข้อที่3 ลงมือทำตามเป้าหมาย เพราะว่าสัญญาณปิ๊งแว็บ กูรูระดับโลกหรือคนสำเร็จระดับโลกส่วนใหญ่จะมีสัญญาณปิ๊งแว็บพี่โอก็เคยมีสัญญาณปิ๊งแว็บนะ บางครั้งเนี่ยจะไปทำงานรับเหมาเนี่ย บางทีเราคิดแบบไม่ออกใช่ไหมพี่โอจะถามจิตใต้สำนึกตอนกลางคืนเลย จิตใต้สำนึกสื่อสารกับสมองส่วนกลาง พี่โอจะถามสมองส่วนกลางของพี่โอนี่แหละในสมองของเรานี่แหละ ว่า ดีไซน์อันนี้มันควรจะเป็นยังไงดีนะที่มันจะโดนใจลูกค้า หรือว่าแนวทางแก้ปัญหาแบบนี้ฉันจะค้นข้อมูลจากที่ไหนดีนะเชื่อไหมวันรุ่งขึ้นนะพอเราถามนะก่อนนอนนะเข้าไปที่สมองส่วนกลางนะ สื่อผ่านจากสมองส่วนนอกก่อนนะทำสมาธิเสร็จก่อนจะหลับลึกลงไปเนี่ย โปรแกรมลงไปที่สมองส่วนกลางเลย ขอคำตอบนะแค่นี้ สมองมนุษย์นี่โคตรซับซ้อนและอัจฉริยภาพ เขาไปหาคำตอบมาได้ปิ๊งแวบ แล้วพอปิ๊งแวบมาปุ๊บเราต้องรีบลงมือทำรีบไปทำเลย เพื่อให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ มโนกรรมความคิด ถูกไหมวจีกรรมคำพูด กายกรรมการกระทำมันสัมพันธ์กันหมด เมื่อเราคิด เราพูดแล้วเรากระทำ มันสัมพันธ์กัน มันก็จะเกิดผลลัพธ์แหมคิดคำพูดนี้นานจริงๆเลยเกิดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของเรา ถ้าเราอยากจะโชคดีอยากจะเจริญรุ่งเรืองในชีวิตพี่โอขอให้แนะนำนั่งสมาธิ เสนอแนะตัวเองหรือโปรแกรมจิต ผ่านสมองส่วนกลาง นั่งสมาธิเพื่อให้เครือข่าย เส้นใยในสมองเนี่ยเชื่อมโยงกัน เหมือนไปลงยิมเหมือนไปลงยิม จะให้กล้ามสวยแม่ต้องใช้เวลา การทำสมาธิ นั่งสมาธิ ฝึกสติก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันทุกอย่างใช้เวลาอยู่ที่คนคนนั้น ถูกปะ บ่อยครั้งที่เราคิดว่าเรารับรู้สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้อย่างที่มันเป็นเหตุการณ์ต่างๆโหเรารู้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้คนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้น แต่จริงๆแล้วอ่ะเรารับรู้สิ่งต่างๆอย่างที่เราเป็นต่างหากล่ะ เราไม่ต้องไปโทษเหตุการณ์ข้างนอกหรอก สมองเนี่ยแหละ เราต้องเข้าควบคุมสมองของเรา ถึงเวลาแล้วที่เพื่อนๆจะต้องท้าทายสมองตัวเอง ถ้าใครฟัง แล้วมันยาว แล้วไม่เข้าใจ ขอแนะนำให้กลับไปฟังซ้ำเนื้อหาเนี้ย ตั้งใจค้นคว้าแล้วก็เอาจากประสบการณ์ชีวิตตัวเอง มาแบ่งปัน ท้ายไลฟ์นี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องท้าทายสมองของเรา อย่าให้ควบคุมเราได้ เราควบคุมสมองอันนี้ของเราได้ โดยการทำ3ทางลัดที่พี่โอได้ให้ไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วเจอกันในไลฟ์และคลิปถัดไป สวัสดี Keep smiling Good night นะเพื่อนๆ ฝันดีคืนนี้ก่อนนอน ลองเปิดใจ ทำสมาธิโดยการนั่ง สูดหายใจ เข้าออกลึกๆ ยาวๆ นะ ก่อนที่คุณจะหลับไป ก็ให้เห็นภาพในสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อเชื่อมกับจิตใต้สำนึกในสมองส่วนกลางของคุณ แล้วลงมือทำตามเป้าหมายที่คุณอยากให้มันเป็น พี่โอเชื่อว่าทุกๆคนจะได้ตามที่พี่โอแบ่งปันไป สวัสดีค่ะ